สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมารายงานผลบอลนะคะ ประจำวันที่ หก แล้วก็ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาเริ่มกันที่ลีกแรกนะคะ ก็เป็นทางลีกอังกฤษนะคะ คู่แรกนะคะเวสต์บรอมวิชนะคะ แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนะคะ หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ค่ะ คู่ที่สองนะคะเชฟยูไนเต็ดนะคะ แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ค่ะ คู่ต่อมานะคะสเปอร์เอาชนะอาร์เซนอลไปด้วย สอง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะลิเวอร์พูลเอาชนะวูฟแฮมตันไปด้วย สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ ลีกต่อมานะคะเป็นทางลีกสเปนนะคะ คู่แรกนะคะกรานาดานะคะเสมอกับอูเอสกา สาม ประตูต่อ สาม ค่ะ คู่ต่อมานะคะโอซาซูนาแพ้ให้กับเบติส ศูนย์ ประตูต่อ สอง นะคะ คู่ต่อมานะคะบียาร์เรอัลนะคะเสมอกับเอลเช่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะอาลาเบสเสมอกับโซเซดัด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ ลีกต่อมานะคะเป็นทางลีกบุนเดสลีกานะคะ คู่แรกนะคะเบรเมนแพ้ให้กับสตุตการ์ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง ค่ะ คู่ต่อมานะคะชาลเก้ ศูนย์สี่ นะคะ ก็แพ้ให้กับเลเวอร์คูเซนนะคะ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ค่ะ ลีกต่อมานะคะเป็นทางลีกอิตาลีนะคะ คู่แรกนะคะเวโรนาเสมอกับกายารี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ คู่ต่อมานะคะโรม่าพบกับซาซูโอโลนะคะเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ คู่ต่อมานะคะปาม่าเสมอกับเบเนเวนโตนะคะ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ คู่ต่อมานะคะก็โครโตเน่นะคะแพ้ให้กับนาโปลี ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะซามโดเรียแพ้ให้กับมิลาน หนึ่ง ประตูต่อ สอง ค่ะ มากันที่ลีกสุดท้ายนะคะ เป็นลีกฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ คู่แรกนะคะลิวชนะโมนาโก สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ คู่ที่สองนะคะนองแพ้ให้กับสตราบูร์ก ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ค่ะ คู่ต่อมานะคะดิชงเสมอกับแซงเอเตียน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ คู่ต่อมานะคะบอกโดชนะเบรส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ คู่ต่อมาอองเช่ชนะให้กับลอริยอง สอง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ คู่ต่อมาแรงเสมอกับนีส ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะเมสแพ้ให้กับลียง หนึ่ง ประตูต่อ สาม ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของผลบอลประจำวันที่ หก แล้วก็ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับลีกที่น่าสนใจมีดังนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ